นักวิจัยจากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสโลซานหรือ EPFL ในสวิตเซอร์แลนด์ พัฒนาหุ่นยนต์แมลงจิ๋วที่ออกแบบโดยใช้แรงบันดาลใจจากการบินของตัวด้วง เพื่อศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการกางปีกและการบินของแมลงลักษณะนี้ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาหุ่นยนต์แมลงขนาดเล็กในอนาคตค่ะ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
โดยนักวิจัยระบุว่าโดยปกติแล้วสัตว์ปีกอย่างเช่นนกหรือว่าค้างคาว ต่างก็ใช้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันในการกางปีกและออกแรงบิน แต่ว่าสำหรับแมลงขนาดเล็กยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ของนักวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าพวกมันมีการขยับปีกอย่างไร ดังนั้นเพื่อศึกษากระบวนการกางปีกและการออกแรงบินของแมลงให้ดียิ่งขึ้น ทีมนักวิจัยจากสถาบันในสวิตเซอร์แลนด์จึงได้ใช้กล้องความเร็วสูง ถ่ายทำการกางปีกและกระพือปีกของตัวด้วงแรด ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการกางปีกออกบิน จนกระทั่งตอนที่มันหดปีกกลับเข้าไปดังเดิมเมื่อหยุดบินแล้วโดยพวกเขาได้ยึดหัวด้านหลังของตัวด้วงแรดไว้กับอุปกรณ์ แล้วก็บันทึกการเคลื่อนไหวของปีกด้วยกล้องความเร็วสูงที่เชื่อมต่อกัน สาม ตัว โดยสามารถบันทึกอัตราเฟรมได้ถึง สองพัน เฟรมต่อวินาทีค่ะ จากนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงแปลกลไกการเคลื่อนไหวของแมลงที่ศึกษาไว้มาสร้างเป็นหุ่นยนต์ปีกขนาดเล็ก โดยระบุว่าจากข้อมูลที่ได้ทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนตัวและรักษาการบินได้อย่างมั่นคงรวมถึงสามารถหดปีกกลับเข้าหาตัวได้คล้ายกับการบินของแมลงจริงๆ สำหรับผลงานการวิจัยนี้นะคะ ได้รับการตีพิมพ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาในวารสารวิทยาศาสตร์เนเจอร์ โดยนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าการค้นพบนี้ช่วยให้พวกเขาเข้าใจกลยุทธ์การเคลื่อนที่ของแมลง และก็ยังเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาหุ่นยนต์ปีกขนาดเล็ก หรือว่าหุ่นยนต์รุ่นใหม่ๆ ให้พวกมันมีลักษณะการเคลื่อนไหวคล้ายแมลงมากยิ่งขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามการพัฒนาหุ่นยนต์แมลงไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการพัฒนาหุ่นยนต์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแมลงเช่นกัน โดยเป็นผลงานของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเป่ยหังในกรุงปักกิ่งประเทศจีน ที่ได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ขนาดเล็กยาวเพียง สอง เซนติเมตร พร้อมกับจุดเด่นก็คือวิ่งได้เร็วเป็นพิเศษ เตรียมต่อยอดไปเป็นหุ่นยนต์ช่วยเหลือ และช่วยตรวจสอบเครื่องจักรกลรวมถึงภารกิจกู้ภัยในอนาคตด้วยส่วนแรงบันดาลใจในการออกแบบทีมวิจัยเผยว่ามาจากแมลงสาบที่ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ว่ากลับเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงศึกษากลไกการเคลื่อนที่ของมัน แล้วก็นำปรับมาใช้กับการออกแบบหุ่นยนต์ ส่วนแผนการต่อไปก็คือการใส่ระบบการเคลื่อนที่อัตโนมัติ รวมถึงทำให้หุ่นยนต์สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองเมื่อพบอุปสรรค เพื่อให้ใช้งานได้ครอบคลุมยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ